สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่มวยก็มีดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบปูนเสือเป็นการพบกันระหว่างเจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์จะพบกับก้องสนั่นสอเทียนโพ คู่นี้ชกกัน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มวยคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าก้องสนั่นสอเทียนโพดูว่าลูกบูลูกสู้ ลูกหนักลูกแรง บูสู้ห้ายกน่าจะเดินบทเบียดปั้มตี ล็อกลัดมาตีใช้เข่าปั้มตีเอาชนะเจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์ที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายเหลี่ยมเชิงดีกว่าแต่ดูว่าน่าจะต้านทานลูกขยันลูกหนักลูกแรงของเจ้าก้องสนั่นไม่ได้จึงให้เจ้าก้องสนั่นสอเทียนโพนี้น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สองยังเป็นมวยรอบปูนเสือเป็นการพบกันระหว่างเจ้าพายพยัคฆ์พับพานาราย จะพบกับยอดเหล็กแหลม พอพิมพ์อ่อนคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มวยคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้า พายพยัคฆ์ส ทตพับพานารายดูว่า มันหนักต่อยแรงอาวุธหลากหลายลูกบูลูกสู้นี่ดี ใจเกินร้อยลูกบูสู้ห้ายก น่าจะเดิน ใช้หมัดใช้ศอก ลูกปั้มตีเข่าน่าจะเอาชนะเจ้ายอดเหล็กแหลมพอพิมพ์อ่อนที่ดูว่าเป็นมวยเข่าแหลมแทงเก็บ อาวุธหนักแรงอาวุธหลากหลายแต่ดูว่า น่าจะต้านทานลูก หมัดลูกหนักลูกแรงของเจ้าพายพยัคฆ์ไม่ได้จึงให้เจ้าพายพยัคฆ์นี้น่าจะชนะได้คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเกตจะพบกับยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ มวยคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนดูว่าน่าจะใช้ลูก เข่าปั้มตีจังหวะตีต่อยอาวุธหลากหลาย ลูกหนักลูกแรง น่าจะเอาชนะเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจากเกตที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะตีต่อย มีหมัดมีศอกเสริมแต่ดูว่าเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจนี้ไม่เท่าไหร่ลูกบูลูกสู้ไม่ค่อยเท่าไหร่เน้นลูกถอยเป็นหลักจึงให้เจ้าวิทยายอดวิทยานี้น่าจะชนะได้คู่ที่สามคู่ที่สี่คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะพบกับพรเสน่ห์พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ มวยคู่นี้ก็เคยต่อยกันมาแล้ว มีเสมอกันและก็มีทางฝ่ายเจ้าชาติพยัคฆ์นี้ชนะนอกมาเจอกันวันนี้ยังมองว่าเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี้น่าจะใช้ลูกมีหมัดมีศอกหนักแรงอาวุธหลากหลาย ดูว่าน่าจะใช้ลูกหนักลูกแรงนี้เอาชนะเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ที่ดูว่าเป็นมวยเข่าล็อกลัดมัดตีมีหมัดมีศอกแต่ดูว่าเป็นมวยที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้ จึงให้เจ้า ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี้น่าจะชนะได้มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ชอบไปที่เจ้าพายพยัคฆ์ ทอต่อพับพานาลายคู่ที่สองและมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ชอบไป ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ชอบไปที่เจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล คู่ที่สี่คู่เอกของรายการ